ที่นี่ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ จะพาไปเที่ยวอุโมงค์ปิยมิตรนะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวชมอุโมงค์ปิยมิตรศึกษาประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์มาลายา แล้วก็ไปถ่ายภาพคู่กับต้นไทรยักษ์พันปีที่อำเภอเบตงค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ภูมิภาคภาคใต้เนี่ยเขารวมกับททท.สำนักงานนราธิวาสจัดกิจกรรมเฟมทิปค่ะนำคณะสื่อมวลชนไปรวมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว เพื่อจะทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง โดยมีการนำคณะไปเยี่ยมชมอุโมงค์ปิยมิตรหมู่บ้านปิยมิตร1ตำบลตะนอแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นอุโมงค์ดินประวัติศาสตร์ที่อดีตเนี่ยขบวนการโจรคอมมิวนิสต์มาลายาสร้างขึ้นสำหรับเป็นฐานปฏิบัติการต่อสู้ทางการเมือง ต่อมาเนี่ยก็ได้ลบมารวมพัฒนาชาติไทย โดยอุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยสร้างขึ้นและปี 2509 มีความยาวของอุโมงค์เนี่ยประมาณ 1 โลนะคะใช้ลบในการโจมตีทางอากาศแล้วก็สะสมเสบียง ปัจจุบันค่ะเขาได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ โดยมีไกด์ท้องถิ่นนำเที่ยวชมตามเส้นทางกลางป่าที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะด้านนอกก็ได้มีการจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะสำหรับให้ความรู้นักท่องเที่ยวได้รู้เรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาได้มากขึ้นค่ะภายในเนี่ยก็มีสิ่งของที่เคยใช้งานจริงในสมัยนั้นนะที่เขารวบรวมมาจัดแสดงไว้มากมายซึ่งถ้าหากว่าเดินเข้าภายในอุโมงค์หมายเลขหนึ่งค่ะเป็นอุโมงค์ที่เดินไม่ไกลแต่ว่าใช้เวลาเนี่ยน้อยที่สุดนะภายในอุโมงค์ก็มีการติดตั้งไฟฟ้าค่ะมองเห็นเส้นทางได้อย่างชัดเจนอากาศภายในนะก็เย็นสบายไม่อึดอัดนะคะนี่ค่ะพอเดินออกมาภายนอกอุโมงค์ค่ะก็จะพบทั้งป่าไม้แล้วก็ลำธารที่สะอาดแล้วก็สดชื่นเหมือนกัน
อืม
รวมถึงก็จะพบกับต้นไทรยักษ์ที่มีขนาดลำต้นเนี่ยสูงใหญ่มากถ้าหากว่าวัดเส้นรอบวงได้ประมาณ60เมตรสูงกว่า40เมตรนะบริเวณโคนต้นค่ะก็มีผู้พรแพร่รักอย่างสวยงามนี่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้ลำต้นเนี่ยค่ะเล่เก่าเก๋แล้วก็โบราณนะคะทางชุมชนเขาก็เลยเรียกว่าต้นไม้พันปีค่ะพี่โอซึ่งต้นไทรยักษ์นี้นะคะก็เคยเป็นต้นไทรอำพรางทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตรมาแล้วเหมือนกันก็ถือเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญนะแล้วก็เกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์นับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเที่ยวอุโมงค์ปิยมิตรนั่นเองค่ะ
โอ้ ค่ะ อืม สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเนื่องจากไปสัมผัสความเย็นสบายของป่าอุดมสมบูรณ์ที่เบตงแล้วนะคะก็ยังได้ไปชมเขาเรียกว่าแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่าเคยเป็นเขาเรียกว่าที่ล็อกภัยของคอมมิวนิสต์มาลายานะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ยังคงเห็นความเก่าแก่ของต้นพันปีต้นไทรพันปีเป็นต้น่ไม้ที่แบบทางสูง
อืม ค่ะ ที่อยู่ใช่ไหม อืม ใช พี่ส้มโอเคยไปไหม
ยังไม่เคยไปเลยอยากจะมีโอกาสไป
เหมือนกันเลยน้องเจ้าหน่อย ใช่ไหมเดี๋ยวบอ้กพวกนายให้จัดไม้เขาให้
โอ ได้ยินแล้วไหมคะ
เราจะได้ไปท่องเที่ยวกันแต่ไม่พูดว่านาบอกว่านาไปมาแล้ว
แต่ไม่ได้มา
เราเคยเห็นภาพแล้วเพราะว่าเขาไปยืนกอดโอบไอ้ต้นไม้ต้นไทรยักษ์อันอยู่
ใช่เพราะมันต้องใช้หลายคนซึ่งหัวหน้าตัว่ทวิตนี่ก็คือโอบยังไม่ทราบรอบที่นะ
ใช แต่ถ้าหากว่ามีโอกาสจริงๆก็อยากจะไปสัมผัสแล้วก็ไปเยือนสักคนหนึ่งก็อย่างดีนะคะจะได้ไปเรีย่นรู้ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็รวมถึงได้ไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติที่มันมีอยู่ในพื้นที่ของไทยเรานั่นเองค่ะ
ใช ใช่เพราะอย่างที่เราบอกอยู่เสมอว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีความสวยงาม
อืม
รอให้ทุกคนไปสัมผัสโดยตนเองกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทางแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ความสวยงามทางเรื่องของสังคมแล้วก็พหุวัฒนธรรมเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัสโดยตนเองนะคะเพื่อจะเป็นการสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มันละ